มาจ้า มาจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะ ใส่ปลาดุกด้วย เพิ่งต้มใหม่ๆ มาเธอ เทจวดจาดลงไปเลย มีลูกโดดนะคะ แล้วก็มีหอม มา ข้าวเช้าตอน 11 โมงคือเก่า ตอนนี้จะกินข้าวเช้าอยู่ประมาณนี้ล่ะ 10 11 โมง แล้วก็กินอีกทีนึงก็ 4 โมงแลงก็คือจบเลยนะคะ ผักมีหน่อไม้ฝรั่ง มีแครอท มีบล็อกชอย แล้วก็ไข่ต้มนะคะ พยายามจะกินไข่ต้มวันละสองฟอง เพิ่มโปรตีน นะ ปลาดุกตัวใหญ่แฮงเธอ ได้มาตัวละ 10 ดอลลาร์ค่ะ กะ 10 ดอลลาร์กะ 340 เฮ็ดได้สองรอบ แกงเผ็ดหน่อไม้ก็สิแซ่บได้เนาะ แกงเผ็ดหน่อไม้ปลาดุกใส่หน่อไม้ดอง อยากกินอยู่เลย ลูกโดด เผ็ดบ่ เผ็ดอยู่ แคบหมูเม็กซิกันเหมือนเดิม ครับ ลูกโดด บ่ค่อยเผ็ดปานใด เผ็ดอยู่เว้ยหน่วยเนี่ย ไข่ต้ม เพิ่มโปรตีนค่ะ มา